ของท่านประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมนะคะที่ได้จัดให้มีการประชุมในครั้งนี้นะคะเพื่อ อย่างที่ได้นำเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ การประชุมในวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกการระเบียบวาระการประชุมที่ได้แจกให้กับทุกท่านทราบจะมีการประชุมใน3วาระด้วยกันนะคะในระเบียบวาระคณะอนุกรรมการเพื่อศึกษาแนวทางการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์ค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่ระเบียบวาระที่3นะคะก็คือเรื่องอื่นๆทางราชทัณฑ์นะคะซึ่งเราคงทราบกันดีว่า ทางราชทัณฑ์เนี่ยได้มีการฝึก ร่วมกันในวันนี้นะคะ เราจะมาร่วมกันเสวนานะคะความร่วมมือในการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์นั่นเองค่ะต้อนรับท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ท่านที่2ท่านนันทิดาแก้วบัวสายประชุมตามระเบียบวาระในลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการ หอการค้านะครับทุกๆท่านนะครับที่สละในเรื่องของพี่โคสิตนะครับผมเองนั้นได้เจอกับพี่โคสิตเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยพี่โคสิตได้ถึงโอกาสนะครับในเรื่องของเปิดประชุมครับประจำปีนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราเองนั้น ช่วงที่การ ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่จัดสถานที่อยู่พรุ่งนี้จะมีการฉีดวัคซีนประมาณจำนวน500
ต้องนับว่าเป็นประวัติศาสตร์เลย ถ้าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเนี่ย ที่นี่อาจจะเป็นที่แรกของโลก ที่จะเกิดนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นการแก้ลองฟังให้จบแล้วท่านจะเห็นว่ามันดียังไงสำคัญยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำทีมงานของกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าที่มาประชุมในวันนี้นอกจาก ผู้บริหารที่อยู่ในพื้นที่แล้วคือท่านยุทธนานาคเรืองศรีผู้งานฝึกอาชีพกรมราชทัณฑ์นะครับอยู่นี้ครับท่านจะได้เห็นหน้าคุณหน้าคุณตาไว้ นะครับอีกท่านนะครับ นี่ก็จะเกี่ยวข้องบริหารและส่งเสริมเครือข่ายคุมประพฤตินางสาวพวงทิพย์โนนขาวนะครับอยู่นี้นะครับท่านคงได้ยินเรื่องอาสาสมัครคุมประพฤติก็จะสภาหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการท่านสมศักดิ์สุเขน ขอบคุณท่านนายก นายองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสมุทรปราการที่ส่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้บริหารท่านท่าน ท่านจินธิดาท่านแหลกออกไปด้วยอันนี้สรุปแล้วตอนนี้จบว่าดีหมด ถามว่าจะเริ่มที่ไหน จากการศึกษาก็พบว่า มี2จังหวัดที่น่าจะนำร่องและทำได้เลยนะครับสมุทรปราการก็ตามมาเนี่ยแต่วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราที่เข้าประชุมกับท่านผู้นำทั้งสองสภาภาคเอกชนที่สำคัญ นะครับพัฒนาพวกนิสัยฝึกงานกันแล้วอะไรก็แล้วหลายท่านท่านประธานก็เลยเมื่อกี้ประธานสภาอุตสาหกรรมบอกก็เคยมีประสบการณ์ร่วมกันกับใช้ บริการของเรือนจำ ผู้ต้องขังที่ได้ทำคอย เราจะทำมีโอกาสแมทชิ่งแรงงานของเราที่อยู่นั้นเนี่ยเป็นหลักแสนนะซึ่งเราสามารถคัดได้ว่าท่านต้องการอายุขนาดไหนชายหรือ